โพสต์สุดท้ายเป็นลาง แฟนๆแห่อาลัย เจไพลินเสียชีวิต ไพลิน พิจิตรอำพลและโพสต์สุดท้าย เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่ารู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับเจไพลิน พิจิตรอำพล ดารานักแสดงสาวชื่อดังในยุค 90 เป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาหนุ่มๆกันเลยทีเดียว เป็นดาราระดับนางเอกเลย เธอมีผลงานมากมายหลายต่อหลายเรื่อง เจไพลินน่ารักที่สุด เจไพลินน่ารักมากๆ เจไพลินสวยที่สุด สำหรับเจไพลิน เธอเป็นอดีตนักแสดงในสังกัด RS Promotion มีผลงานภาพยนตร์แจ้งเกิดจากเรื่องมือปืนโลกพระจันทร์ในปีพ.ศ. 2544 โดยรับบทเป็นจันทา จัน นางเอกของเรื่อง รวมถึงรับบทเป็นตัวละครชื่อเจในงานละครอย่างวายร้ายเฟชชี่และผลงานอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ภาพจำของเธอหลายๆคนก็คือการเป็นสาวตัวเล็กเซ็กซี่ที่มีสไตล์เป็นของตนเอง โดยในระยะหลังๆ เจ้าตัวได้ห่างจากวงการไปหลังไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ก่อนจะมีข่าวออกมาว่าเธอป่วย มีปัญหาเกี่ยวกับตับ แฟนคลับต่างอาลัยอดีตนางเอกเจไพลิน พิจิตรอำพล โดยในโพสต์สุดท้าย อดีตนางเอกเจไพลิน แฟนคลับช็อกร่วมอาลัย เผยผลงานวงการที่รู้จักทั้งหนังละคร